กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วครับ ก็สำหรับวันนี้นี่ครับผมพี่หมูเนี่ยมีงบอยู่ สองพัน บาทนะครับผมตามหน้าปกคลิปเลยนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะมาสุ่ม ไอ ดี Free Fire นะครับต้องบอกเลยว่าขอกันมาเยอะมากแล้วพี่เนี่ยก็สัญญาไว้แล้วนะครับว่าถ้าถึงหมื่นไลค์นะครับจะมาทำให้นะครับวันนี้เนี่ยก็เลยเดี๋ยวเราจะสุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไปตรงๆเลยว่าสุ่ม ไอ ดี Free Fire นะครับมีเว็บไหนเราก็จะสุ่มเว็บนั้นเลยเราจะ random มาทั้งหมดสี่เว็บแล้วก็แบ่งกันเป็นเว็บละห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ ไอ ดี Free Fire เทพๆนะครับมีปักธงปักธงอะไรงี้นะครับหรือว่าเราจะเกลือแบบสุดๆแล้วก็ไม่ได้เลยเลย ไปดูกันเลย
ไอ้สัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้นะครับพี่หมูเนี่ยก็เลือกมาแล้วทั้งหมดสี่เว็บด้วยกันนะครับผมก็จะมีตั้งแต่เว็บนี้นะครับซึ่งหน้าตานะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคือจะพยายามเบลอในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอ่าช่องทางไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยคือชื่อวงชื่อเว็บอะไรเงี้ยเราจะทำการเบลอไว้ทั้งหมดนะครับอ่าอะไรที่เกี่ยวกับชื่อเว็บของเขาเนี่ยเราจะทำการเบลอไว้นะครับ นี่ มีประมาณนี้มีประมาณนี้นะครับทั้งหมดสี่เว็บนะครับมีทั้งหมดสี่เว็บอันนี้คือ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับผมจะแบ่งเป็นเว็บละห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการเติมเงินกันดีกว่านะครับสิ่งที่ผมเนี่ยหาข้อมูลมาแล้วนะครับตั้งแต่จุดแรกเลยบางเว็บเนี่ยมันจะเอาเราตั้งแต่ตอนเติมเงินเลยครับก็คือเติมเงินไม่เข้าเว้ยทุกคนอันนี้คือที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเตือนสติน้องๆบางกลุ่มด้วยละกันนะครับคือมันอาจจะมีเว็บที่แจกจริงกับเว็บที่แจกไม่จริงนะครับของแบบนี้เนี่ยเราไม่รู้หรอกถูกไหมครับมันคล้ายๆเหมือนอาการเสี่ยงดวงหรือเป็นเว็บพนันอย่างหนึ่งนะครับก็ว่าได้นะอันนี้ต้องบอกตรงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเติมเงินทุกเว็บก่อนละกัน ใส่เลขอ้างอิงนะอันนี้คือโอนไปแล้วนะครับดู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 อันนี้คือโอนไปแล้วนะเห็นปะทำรายการสำเร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้โอนไปเรียบร้อยนะแล้วเราก็กรอกเลขอ้างอิงนะตามที่เขาบอกนะครับเฮ้ยนั่น เรียบร้อยโอ้โหเขาบอกว่า refresh หนึ่งครั้งก่อนอ่ะลองดูลองดูลองดูเผื่อจะได้นะเผื่อจะได้เผื่อจะได้อ่ะยืนยันได้ไหมเข้าได้ครับรอบนี้โอเค อ่าได้มาหนึ่งเว็บแล้วนะครับแหมต้องมีการ refresh หน้าจอซะด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็เขียนบอกไปแล้วเมื่อกี้เว็บต่อไปครับเว็บต่อไปสิบบาทเท่ากับสิบเครดิตนะครับอ่าเราใส่ไปห้าร้อยอันนี้คืออะไรอ่ะกดไปที่ตรงนี้อ๋ออั่งเปาอืมเว็บนี้ใช้ใช้เป็นอั่งเปานะครับโอเคทำตามแป๊บหนึ่งทำตามแป๊บหนึ่ง อ่ะมาครับเรียบร้อยเอาลิงก์วางกดเติมเงินโอเค โอ้เว็บนี้เติมง่ายแฮะโอเคอ่ะเรียบร้อยอ่ะเราได้ห้าร้อยเครดิตมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเว็บนี้เว็บต่อไปครับเว็บต่อไป เว็บนี้มีสแกนด้วยนะครับแล้วก็สแกนเป็นตัว wallet เลยก็ได้นะโอนตามชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาก็ใส่ชื่อมาให้อยู่โอเคแล้วก็ทำการกดยืนยันไปครับห้าร้อยบาทอ่านี่เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเว็บที่สามนะฮะ เรียบร้อยแล้วก็รอใส่เลขอ้างอิงนะครับโอเคอ่าเรียบร้อยครับได้มาอีกหนึ่งเว็บครับแล้วก็เว็บสุดท้ายฮะเว็บสุดท้ายกดเติมเงินแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับรอบนี้ทำเป็นซอง wallet อีกแล้ว มาครับกดเติมเครดิตไป ปิ้งป่องอ่าเรียบร้อย ใช้เวลาเติมเงินแป๊บหนึ่งนะครับ มาครับทุกคนหลังจากที่เราเติมเครดิตครบทั้งห้าเว็บเอ้ยห้าเว็บที่ไหนสี่เว็บเออสี่เว็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มนะครับผมซึ่งเว็บนี้เนี่ยเว็บแรกนะจะมีตั้งแต่สุ่ม ไอ ดี ฮั่นแน่มีสุ่ม ไอ ดี ซะด้วยแล้วก็มีสุ่มของนะครับซึ่งสุ่มของของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่โคตรเพชรแจกเป็นแสนนะครับผมถ้าปักธง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลุ้นโชค ไอ ดี แลแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสุ่มเกี่ยวกับปืนเลเวลเจ็ดนั่นเองนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มเป็นเวอร์ชันนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากปักธงก่อนเลยเออหมุนทีละยี่สิบเก้าเครดิตนั่นเองนี่ครับผมไปครับลุยฮะ โอ้โหมาถึงก็ได้ coin เลยว่ะแล้วเราเอา coin ไปทำอะไรอ่ะ อ๋อโอเคโอเคมันมันมันคือเหรียญมันคือเหรียญในเว็บเขาครับมันคือเหรียญในเว็บเขานั่นเอง โอ้โหวันนี้ทั้งวันน่ะดูจากทรงแล้วอ่ะ ไปครับทุกคนยาวไปครับมีอยู่ทั้งหมดอีกสี่ร้อยกว่าเครดิตครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆเว้ยซึ่ง เอาจริงๆนะผมมองว่าผมมองว่าไอ้สี่เว็บเนี่ย ไม่น่าได้ ไม่น่าได้หรอกปักธงอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าสมมติว่าเขาปล่อย ไอ ดี ปักธงให้เราจริงๆเนี่ย มันจะขาดทุนค่อนข้างเยอะผมอ่ะค่อนข้างที่จะพอรู้ระบบเขานิดๆหน่อยๆแหละนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยยอมเสียสละเงิน สองพัน บาทเนี่ยเพื่อที่จะทำตามอ่าเขาเรียกว่าคำเรียกร้องว่าเมื่อกี้เกือบได้ด้วยนะเมื่อกี้เกือบได้ด้วยแล้วถ้าสมมติว่าได้เดี๋ยวเราจะติดต่อยังไงวะเนี่ย อ่ะก็คือผมเนี่ยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยมันมีน้องเนี่ยเยอะมากๆนะครับที่อยากจะให้ผมเนี่ยสุ่ม ไอ ดี ในเว็บนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเอ้ยน้องมันไปเชื่อที่ไหนมาว่ามันได้จริงๆนะครับผมมันอาจจะได้จริงก็ได้บางเว็บนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรายกมาสี่เว็บเลยที่มันขึ้นเป็นอันดับต้นๆของ Google เลยก็ว่าได้นะฮะมาดูดีกว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยใช้ไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเครดิตนะครับผมอ่าก็ยังจะได้แบบเงินในเกมอยู่นะครับไม่ใช่เงินในเกมขอไปด้วยมันคือเงินในเว็บเออเงินในเว็บของเขานะครับ ดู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 นี่หมดไปแล้วสามร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวผมพักก่อนสำหรับสุ่ม ไอ ดี ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกนะเดี๋ยวเราเราไปสุ่มปืนเวลเจ็ดกันบ้างดีกว่าอ่าโอ้โหมีมีการเปลี่ยนลูกเล่นของตัววงล้อด้วยนี่ครับโอ้โหไม่ รอบนี้รอบนี้เกลือกว่ารอบเมื่อกี้นะรอบเมื่อกี้ยังได้เงินในเว็บเขามาสุ่มต่อนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเสียทิ้งไปเลยนะครับสำหรับเหรียญในเว็บนะ โอ้โหยาวไปครับยาวไปจะได้เพชรไหมอ่ะถ้าออกเพชรก็ยังดีนะ โอ้โห สภาพ นี่กูมาทำอะไรครับเนี่ย ยาวไปครับยาวไป โอ้โห ดวงไม่ได้เลยว่ะดวงไม่ได้แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนลองไอดีแลดูนี่มีเยอะด้วย ลองไอดีแลครับลองไอดีแลครับ โอ้โหมีหมวก F ด้วยว่ะเฮ้ยเขามีหมวก F ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะ ออกไหมครับอุ้ยเกือบได้เกือบได้สามร้อยเพชรโอ้โหนิดเดียวเกือบได้สามร้อยเพชรอะตอนนี้เหลืออยู่สองร้อยนะครับอุ้ย ตอนแรกคิดว่าคลิปนี้จะแป๊บเดียวนะครับเปิดไปเปิดมาโอ้นานเหมือนกันนะเนี่ยนี่เว็บแรกสองร้อยเครดิตนะใช้ไปสามร้อยละ ได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะ มีเสื้อนี้ด้วยมีเสื้อแรงนะครับเสื้อแรงไฟด้วย ถือว่าเป็นของแรงเหมือนที่เขาว่าโอ้โหเกือบได้อีกแล้วอ่ะเกือบได้แล้วอ่ะสามร้อยเพชรอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะหกสิบแปดเพชรว่ะ โอ้เหลือจะเชื่อสุ่มไปประมาณแบบสองร้อยกว่าบาทนะครับได้มาหกสิบแปดเพชรกูคุ้มไหมเนี่ยแล้วเราจะเอาหกสิบแปดเพชรนี้ได้ไงอ่ะรหัสของรางวัลอันนี้คือเราเอาไปเติมได้เลยเหรอเราไปเติมได้เลยไหมเดี๋ยวเราสุ่มไปเรื่อยๆก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยสรุปกันอ่าเรามาเรามาดูในส่วนของเพชรดีกว่านี่นี่นี่วงล้อเพชรวงล้อเพชร อุ้ยเกือบได้อีกแล้วอ่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาเกือบได้ว่ะเกือบได้ว่ะ แตกหน่อยดิแตกแบบพันเพชรได้ไหมอ่ะเมื่อกี้เห็นมีหนึ่งพันเพชรด้วยอ่ะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเครดิตนี่ครับหนึ่งร้อยสามสิบเครดิตนะเราเพิ่งได้มาแค่แปดสิบหกเพชรเองครับทุกคนเสียเงินไปห้าร้อยดูดิว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอ้โห สภาพ ว่าจะรอดไหมเนี่ยวันนี้อันนี้หมุนทีละสิบเครดิตนะครับสำหรับ วงล้อเล็กๆเนี่ย โอ้โหไม่น่ารอดว่ะทุกคนงั้นผมไปที่ ไอ ดี ปักธงดีกว่า ทุกคนน่าจะชอบกันครับทุกคนน่าจะชอบกันแต่สุ่มแต่สุ่มตรงเนี้ยเขาให้เครดิตคืนทีละยี่สิบอ่ะ เห็นไหมมันจะช้ามันสุ่มยี่สิบเก้าเขาได้คืน มันจะได้คืนมาทุกๆยี่สิบอ่ะเหมือนกับว่าเราสุ่มทีละเก้ามันช้ามากครับผมรู้สึกมันมันช้าเกินอ่ะเดี๋ยวมันจะนานครับสำหรับเว็บแรกเราเพราะเรายังมีอีกสามเว็บเห็นไหมมันยังมีตั้งสามเว็บครับทุกคน เราไปเร็วๆเลยดีกว่าปืนเวลเจ็ดอ่ะสักกระบอกหนึ่งอ่ะสกาเวลเจ็ดก็ได้เมกาโลดอนอะไรเงี้ยมีไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหกสิบแปดเพชรอีกแล้วเฮ้ยก็ยังได้อยู่นะได้ปะวะเติมตั้งห้าร้อย พี่ผาย เหลืออีกสิบเก้าเพชรที่เหลือครับผม เอ้ยเอาอีกว่ะเฮ้ยเอาอีกว่ะหมดแล้วครับเครดิตของเราเหลือแค่สี่เครดิตเท่านั้นเองนะครับซึ่งเราได้มาทั้งหมดเนี่ยฮะสามสามครั้งนะครับสามครั้งนะเดี๋ยวเราลองเติมดีกว่าอ่านี่ไงครับทุกคนเขาเขียนอยู่ในเว็บนี้ครับผมสามารถนำไปเติมได้ที่เว็บเติมเกมได้เลยนะครับผมของรางวัลเนี่ยจะแจ้งเอ่อโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองแล้วกันเดี๋ยวผมลองแล้วกันอ่ารางวัลที่ได้รับนะครับเนี่ยเหรอรหัสรหัสของรางวัลเนี่ยเหรอ เติมก่อนนะ อ๋อ มันจะเป็นตัวสลิปของเซเว่นนั่นเองนี่ครับเป็นเหมือนกาลิน่าของเซเว่นเขานะครับได้มาทั้งหมดหกสิบเอ็ดบวกเจ็ดเพชรครับ มันคุ้มไหมครับเนี่ยตามจริงแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราจะทำการเติมครับเราจะทำการเติมนะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น <laughs> เอาเติมไปครับเติมไปแต่ใช้ได้ทุกอันนะที่เขาแจกอะที่เขาแจกมันก็ใช้ได้ทุกอันนะแต่คือห้าร้อยให้ผมมาอยู่ทั้งหมดหกสิบบาท สรุปแล้วเนี่ยครับเว็บแรกนะครับเว็บแรกนะฮะเราทำการเติมไปห้าร้อยบาทนะครับผมได้เงินกลับมาหกสิบบาทครับทุกคน วู้สุดยอดเลยครับ เว็บต่อไปฮะเว็บต่อไปอันนี้เราจะทำการเบอร์นะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับชื่อร้านเขานะครับผมแล้วก็อ่ะสุ่ม Free Fire เลยแล้วกันนะครับผมมาอีกแล้วฮะสุ่ม ไอ ดี แลโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีสุ่ม ไอ ดี โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็สุ่มหมื่นเพชรนะครับเราจะซัดก่อนเลยหมื่นเพชรไปครับ ทีละสิบเก้าเครดิตครับทุกคน เงาโอ้โหมาถึงก็เกลือเลยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าไอ้หนุ่ม แล้วหมุนช้าซะด้วยนะแล้วหมุนช้าซะด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห กูก็นึกว่าจะออกเพชรซะหน่อยแล้วคือเพชรนี่ได้ได้เท่าไหร่เนี่ยหมื่นเพชรเลยเหรอ เขาการันตีเลยนะว่าได้หมื่นเพชรนะครับผม การันตีจริงวะหรือว่ามันเขียนหลอกๆกูไปงั้นวะนะ <laughs> มันเขียนหลอกกูไหมเนี่ยโอ้ยเอาสุ่มอย่างอื่นบ้างอะอ่ะสุ่ม อันนี้คือเป็นทางด้านของ ไอ ดี นี่ครับ โอ้โหเกลืออีกแล้ว ไอ ดี หลักแสนเพื่อนว่า ไอ ดี หลักแสนสู โอ้ยเนาะ สุ่มจนจะแบบจะสองร้อยแล้วครับ ไอ ดี หลักแสนกูไม่รู้อยู่ตรงไหนอะครับน้องๆไปครับต่อ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยสู้หน่อยเว้ยมันอาจจะมีสักเว็บหนึ่งที่มันออกอะจริงๆเชื่อผมดิแต่ตอนนี้ได้แต่เกลือนะโอ้โหสภาพ สภาพ ได้แต่เกลือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับ สองร้อยบาทหายไปยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับสองร้อยหายไปแล้วครับมาครับสุ่ม ไอ ดี แลบ้างดีกว่าครับนี่เผื่อจะได้ ไอ ดี ปักธงกับเขาอะไรงี้โอ้ผมว่าไอผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้นิดเดียวเลยเมื่อกี้ยากเกือบได้ ผมว่าเว็บนี้เนี่ย ดูไม่ค่อยคุ้มเหมือนเว็บที่แล้วเว็บที่แล้วเนี่ยเขายังรู้สึกว่าเขายังมีการหลอกล่อเรานิดหน่อยนี่ครับในการที่แบบว่าเราสุ่มได้เกลือแต่เขาก็ยังแบบเราเติมไปห้าร้อยเขาให้คืนมาหกสิบบาทเห็นไหมแต่เว็บนี้เนี่ยผมรู้สึกแล้วว่าเว็บนี้เนี่ยเอาเอาเต็มร้อยเลยเอาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเว็บนี้ กล่าวว่ากูมาครั้งเดียวแล้วก็ไม่ไม่คุยกันเลยอะไรอย่างนี้นี่ครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะ ผมว่าเว็บนี้เนี่ย ไร้ไร้จุดหมายสุดๆแล้วสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเว็บเมื่อกี้เนี่ยดูดีกว่าเว็บเมื่อกี้ดูดีกว่าเนี่ยครับ แต่ก็ไม่ได้ของทั้งคู่นะ แต่ก็ไม่ได้ของทั้งคู่นะ เหลืออยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เครดิตครับผมเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเอานี่แหละ ไอ ดี เทพนี่แหละเออเอา ไอ ดี แรนี่แหละมา ไหวไหมไหวไหมเอาได้แต่เกลือมึงเอ้ยอันไหนลองอันอื่นที่มีมีอันอื่นไหมเกมสุ่มเฮ้ยมันมีมันมีเขียนว่าเกมสุ่มไม่มีเกลือด้วยฮะอุ้ยถามจริงเกมสุ่มไม่มีเกลือมันจะสุ่มยังไงวะแล้วเขาแบบทีละเก้าสิบเก้าไงเนี่ยดูดิทีละเก้าสิบเก้าอ่ะแต่ไม่มีเกลือจริงนะดูดิ ไอ ดี เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไอ ดี เอ เค มังกรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเก้าสิบเก้าเครดิตแล้วมันมันยังไงวะมัน คือยังไงอ่ะในในความในความคิดผมนะแล้วเขาจะเอา ไอ ดี ให้เราได้ยังไงวะ แป๊บหนึ่งครับได้จริงครับเติม ไอ ดี สองรอบต่อวันสุ่มเวลาเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าไอ้วงล้อตรงนี้เนี่ยเขาจะเปิดเหมือนกับว่าเอา ไอ ดี อ่ะเข้ามาใส่ให้นะครับแต่ว่ามันสุ่มไม่ได้ครับตอนนี้เหมือนกับเหมือนกับไม่แน่ใจว่าเงินผมไม่พอหรือว่าอะไรกันแน่นะครับอืม แต่ผมคงไม่เติมเพิ่มนะ <laughs> ผมก็ไม่เติมเพิ่มนะผมจะสุ่ม ไอ ดี นี่แหละหลักแสนเดี๋ยวจนกว่าเครดิตผมจะหมดครับน้องๆไปครับ โอ้โหเว็บเว็บที่สองก็เล่นเราแล้วฮะทุกคน อ้าวไม่พอแล้วครับเครดิตหมดแล้วครับตอนนี้เครดิตหมดแล้วครับเอาให้หมดไปอ่ะสุ่มไป สิบเก้าเครดิต ปึ๊บปึ๊บ ตุ้งเงียวเรียบร้อยครับ เว็บที่สองไม่ได้อะไรเลยครับ เว็บแรกลงไปห้าร้อยได้มาหกสิบบาทเว็บที่สองลงไปห้าร้อยไม่ได้อะไรเลยฮะโอ้โหสุดเตีนไปครับเว็บที่สามครับ เราไปที่สุ่มรางวัลเลยเน่เว็บนี้เนี่ยครับผมสุ่มรางวัลเนี่ยจะมีแต่สุ่ม ไอ ดี แบบไม่เกลืออีกแล้วฮะเฮ้ยถ้างั้นเราลองเว็บนี้เลยเว็บเมื่อกี้มันมีไปแล้วนะครับเว็บนี้บ้างอ้าวนี่คืออะไรอะ สุ่มลุ้นรับ ไอ ดี ไม่เกลือแต่มันให้ใส่ ยู ไอ ดี คืออะไรวะงงไหมเอองงงงไหมเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนงงเหมือนผมไหมให้ใส่ ยู ไอ ดี เฉยอะเฮ้ยเดี๋ยวลองแล้วกันนะผมเอานี่แหละ ยู ไอ ดี ของเวียดนามแล้วกันมาสุ่มนะฮะผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับการที่เราจะสุ่ม ไอ ดี แล้วมันให้ใส่ ยู ไอ ดี นะครับงงเหมือนกันนะใส่ไปแล้วกันนะเอาค้าง เอ้าใส่แล้วค้างฮะทุกคนเห็นไหมผมว่าแล้วมันมันไม่เกี่ยวข้องกันอะไอ้สุ่ม ไอ ดี ไม่เกลือนี่คือเลอะเทอะละเลอะเทอะละสำหรับเว็บนี้เลอะเทอะละเว็บเมื่อกี้เนี่ยยังมีวงล้อให้เราอยู่นะครับอันนี้เลอะเทอะละอ่ะถ้างั้นสุ่มอย่างอื่นไปแล้วกันเอาเป็นท่าปักธงสุดแลไปก่อนแล้วกันหมบทีละสิบเครดิตนะฮะไปครับ ตู้แนวตู้แนวตู้แนวโอ้โหแล้วเขียนแบบให้ความหวังผมมากเลยครับยังไม่มีผู้ได้รับรางวัลฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่คุ้มแล้วนะ คุ้มปะวะสุ่มสิบเครดิตเราสุ่มไปสิบบาทเราได้เงินมาหกสิบแปดเพชรก็คือยี่สิบบาทแล้วเนี่ยเฮ้ยถือว่าคุ้มนะเนี่ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยหรือว่าเว็บนี้เขาจะแจกนะฮะวันนี้ก็จะแจกหรือเปล่าจะได้เพชรอีกหรือเปล่าฮะเอาเรียบร้อยแหม ชมไม่ได้เลยนะชมไม่ได้เลยชิบหายแล้วคือเขาเขียนทุกคนดูยังไม่มีผู้ได้รับรางวัลนะโอ้โห ผมรู้เลยว่าวันนี้ไม่น่าได้แล้วล่ะกูเฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเฮ้ยเอางี้ดีกว่าไอตัวเพชรตัวนี้เนี่ยใครดูคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะแจกโอเคป่ะเดี๋ยวผมแจกดีกว่าผมจะเก็บผมจะเก็บเลขเอาไว้เออ เดี๋ยวผมจะเก็บเลขเอาไว้เว็บแรกอะเติมไปแล้วเติมได้ถูกไหมอันนี้คือเว็บที่สามแล้วนะครับซึ่งเว็บที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมสุ่มมาได้เท่าไหร่เนี่ยมันมันแค่ทีละยี่สิบบาทเนี่ยเนี่ยเขาแจกทีละยี่สิบบาทเรื่อยๆอยู่นะแต่หมายถึงว่าผมเนี่ยก็จะเก็บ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 โค้ดเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะแจกแล้วกันโอเคไหมอ่าเดี๋ยวผมจะแจกให้แล้วกันนะครับ ผมรู้ละผมมีไอเดียละผมมีไอเดียละมันอาจจะเป็นโค้ดที่ไม่เยอะมากนะครับแต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะเก็บโค้ดมาแล้วก็ไอตัวโค้ดเนี้ยผมจะสุ่มนะครับจะสุ่มใส่ตามตามคลิปเลยไม่รู้มันจะโผล่มาตอนไหนแหละนี่ไงได้มาอีกยี่สิบบาทแล้วหกสิบแปดเพชรสมมุติว่าคลิปอะคลิปเรามันมีทั้งหมดสามสิบนาทีเนี้ยอาจจะสุ่มทุกๆสองนาทีหรือสุ่มวางทุกๆแบบว่าห้านาทีโอเคไหม อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปแจกที่ไหนดีนะครับ Fanpage ผมก็เออเราก็ไม่ค่อยอยากจะโพสต์ไหนๆก็คนที่ดูคลิปนี้นะครับพยายามพยายามเลื่อนกอไปกอมาดูดีๆนะว่ามันมีมันจะมีโค้ดเด้งขึ้นมาให้นะครับตรงอาจจะแบบขวามุมล่างซ้ายมุมบนของหน้าจอนะครับอ่าแล้วเราก็เอาโค้ดนี้ไปเติมเอานะสำหรับหกสิบแปดเพชรนะครับพี่แจกให้แล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าจะเติมทำไมเหมือนกันอ่าตอนนี้เราเหลือเครดิตอยู่เท่าไหร่เนี่ยเว็บนี้ไม่เห็นมีบอกเลยอ๋อนี่ไงสามร้อยเจ็ดสิบเครดิตครับตอนนี้ที่เราเหลืออยู่นะได้ไหมได้เพชรอีกไหมถ้าได้เพชรอีกก็แจกอีกนะอ่าได้เพชรอีกแล้วโอเค เก็บไว้ครับเก็บไว้อ่าเดี๋ยวเราไปสุ่มรหัส Free Fire บ้างดีกว่าอันนี้ก็มีเพชรแจกเหมือนกันนะยี่สิบบาทนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นเว็บอย่างเงี้ยผมมองว่าหลายๆคนอาจจะกลับมาสุ่มเว้ยเออเพราะว่าเขาก็มีแจกเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับผมก็มีกินบ้างแจกบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เฮ้ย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 โอ้โหไอ้ดีบวก F เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ววิ เสียดายฮะจุดจุดจุด แต่ผมมองว่าเอาเงินไปเติมดีกว่าครับจริงๆเชื่อพี่เอาเงินไปเติมดีกว่าอันนี้คือทุกคนดูมาจนถึงตอนนี้แล้วทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าไอ้เว็บพวกสุ่ม ไอ ดี หรือว่าสุ่มของเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับพี่มองว่าเอาเงินเนี่ยไปเติมดีกว่านะครับเชื่อพี่เอาเงินไปเติมดีกว่าตอนนี้เราเหลืออยู่สามร้อยเครดิตนะครับก็คือใช้ไปแล้วสองร้อยบาทนั่นเองนะครับอ่าเราใช้ไปสองร้อยแล้วนะ เฮ้ยทำไมอันนี้ออกแต่เกลืออย่างเดียวเลยอ่ะโอ้ไม่ work ไม่ work ไม่ work เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมนี่สุ่มหมวก F บ้างดีกว่าไปครับ ยังไงยังไงสิบห้าเครดิตไหมโอ้โหมาถึงก็เกลืออีกแล้วจ้าไปครับได้เพชรก็ได้ได้เพชรก็ได้เอามาแจกคนดูโอ้โโหเกลืออีกแล้วมันเริ่มแล้วว่ะมันเริ่มไม่ออกแล้วว่ะเฮ้ยเริ่มไม่ออกแล้วยังไงยังไงไหลมาแล้วไหลมาแล้วโอ้โหออกเกลือรัวๆเลยครับตอนนี้ทีละสิบบาทสิบบาททุกครั้งที่ผมกดนี่คือทีละสิบบาทเรื่อยๆเลยนะนี่คือเริ่มละเริ่มแล้วนะเริ่มไม่ออกแล้วนะนี่เริ่มจะเกลืออย่างเดียวนะ เฮ้ยอีกสักห้ารอบอีกสักห้ารอบเอาอีกสักห้ารอบดิได้ไหม เกลืออีกแล้วเหรออุ้ยอะไรกันครับเนี่ยนี่ล็อกปะเนี่ยคุณล็อกผมปะครับเนี่ยทำไมมันเป๊ะจังอะอย่าบอกนะว่ากูจะออกที่เดิมอีกแล้วอะชัดเลยมึงล็อกแล้วล่ะมึงล็อกกูแล้วจริงๆมึงล็อกกูแล้วกูไปเล่นแล้วไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า บุฟเฟ่เพชรครับทุกคนนี่วงล้อที่มีแต่เพชร มันจะต้องออกเพชรสักอันหนึ่งอะเชื่อผมนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วครับหกสิบแปดเพชรอีกแล้ว <laughs> โอเคเอาเก็บโค้ดไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บโค้ดไว้ฮะ หกสิบแปดเพชรครับผมอุ้ยเกือบได้ ห้าพันหกร้อย เพชรแน่แต่ผมบอกนะไอ้ ห้าพันหกร้อย เพชรเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเป็นโค้ดได้นะครับเพราะว่า มันเป็นการสุ่มของอ่าเขาเรียกว่าตัว ตัวเพชรในเกมนะครับ แค่เขาเอามาใส่เนี่ยผมก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้แน่ๆอยู่แล้ว ห้าพันหกร้อย เพชรนะครับมันจะออกแค่แบบว่าหกสิบแปดเพชรถ้าออกดีก็อาจจะเป็น สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรอะไรเงี้ย หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โหทำให้ลุ้นไปงั้นแหละมันไม่ออกหรอกเชื่อผมดิ ได้ไหม ดูดิดูดิทุกคนโคตรได้ความหวังเลยอ่ะเขาให้ความหวังผมจัดๆนะครับ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย หกสิบแปดเพชรอีกแล้วครับก็ยังดีก็ยังดีเอามาแจกคนดูในเว็บ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอีกแล้วเหรอโอ้โหมุมเดิมเลยปะเนี่ยมุมเดิมเลยมุมเดิมเลยเฮ้ยไปครับ ยังไงยังไงมีลุ้นอีกแล้วโอ้โห สภาพพอครับเปลี่ยนเกมครับ บัตรการีน่าแบบบุฟเฟ่ครับไปครับ เอาบัตรการีน่าครับรอบนี้ครับเอา เจ็ดสิบห้าเชลโอ้โห รู้เทปตายที่ไหนได้ไม่ออก ไปครับไปครับเอาอีกแล้วครับเจ็ดสิบห้าเชลครับ รู้สึกว่าน่าจะมีอยู่สองเกมบ้างที่มันแบบว่าแจกเงินคืนให้เราบ้างเนี่ยครับผมยี่สิบบาทอะไรอย่างงี้ลงไปตั้งห้าร้อยกูคืนยี่สิบบาท เครดิตจะหมดแล้วครับทุกคนเอามีเมียสุ่มแค่นี้เหรอเนี่ยขายไอดีเขามีขายไอดีด้วยว่ะเอาวนวนกลับมาวนกลับมาที่ท่าปักธงแล้วกันนะท่าปักธงท่าปักธงยังไงออกหรือเปล่า เรียบร้อยครับเกลือครับ ออกไหมออกไหมมันไม่ออกมันไม่ออกหรอกมันล็อกเชื่อผมดิมันล็อกแล้วล่ะจังหวะเนี้ย หกสิบแปดเพชรอืมผมเริ่มจำได้ละถ้ามันเลยกากบาทไปเนี่ยจะเป็นหกสิบแปดเพชรทุกคนอันนี้หกสิบแปดเพชรอ่ะเป็นไงเป็นไงเริ่มเริ่มไงเริ่มรู้ไงเริ่มอ่านเกมไงเสียเงินจนชินไงหกสิบแปดเพชรอ๋อหยอกหยอกหยอกแหมเสียเชิงไปหนึ่งดอกตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบบาทแล้วนะครับเหลือแค่ห้าสิบบาทสุดท้ายนะครับเอาจริงๆนะมันได้สาระป่ะวะคลิปเนี้ยกูถามจริงเหอะฮะมันมันได้สาระป่ะมันได้สาระป่ะกูพยายามหาสาระกับคลิปนี้อยู่นะว่ามันจะมีคนที่หลงเชื่อมาสุ่มของในเว็บจริงๆเหรอวะเฮ้ย แต่ก็เว็บไหนที่แจกจริงในนี้ผมก็ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็ไม่ได้แบบว่าบางเว็บที่เขาแจกมันก็มีนะที่แบบเขาแจกจริงๆนะครับเออมันก็มีเว็บที่เขาแจกจริงเหมือนกันเออเขาก็มันก็ถือว่าแจกนะแจกยี่สิบบาทเนี่ยลงไปห้าร้อยแจกยี่สิบบาทมันก็ถือว่าแจกนะอืมถ้าเราจะพูดถึงนะครับก็จะถือว่าแจกนะก็ลองดูนะครับลองดูบางคนอาจจะเป็นสายแบบสายเสี่ยงดวงไงอาจจะมียี่สิบบาทวันไหนมาสุ่มปุ๊บได้ไอดีปักธงเฉยเลยอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับอ่าเรียบร้อยครับทุกคนครั้งสุดท้ายครับของเว็บที่สามนะครับโอ้แต่เว็บนี้เนี่ยได้หกสิบแปดเพชรมาเยอะกว่าเว็บแรกนะครับได้เยอะกว่าเว็บแรกอีกนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาของรางวัลนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดของรางวัลตรงนี้นะครับแล้วผมเนี่ยจะให้คนตัดต่อเนี่ยเขาแบบว่าค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่ไปตามคลิปเลยนะครับ random random ใส่อะไรประมาณนี้นะครับ random random ไปอ่าเว็บสุดท้ายครับน้องๆสำหรับเว็บที่สี่ครับลุ้นกันเลยสุ่มแบบไม่เกลือครับไหนลองดูที่มันเป็นยังไงว่าสุ่มไม่เกลือเนี่ยอ่ะมาเสียทีละเก้าสิบเก้าเครดิตนะครับเสียทีละเก้าสิบเก้าเครดิตเลยนะเว็บนี้นะครับสุ่มแบบไม่เกลือนะเขาบอกว่าการันตียังไงก็ต้องได้อยู่แล้วหนึ่งในห้าตรงนี้นะครับไปครับบึ๊บ อันไหนก็ได้ชิวๆเลยได้ปุ๊บแจก
Huh? What the fuck was that?
ไอดีหมดแล้ว สุ่มใหม่ ในภายหลัง <sighs> ก็คือไม่มีอ่ะก็คือก็คือไม่มีอ่ะโอเคนะก็คือไม่มีนะครับอ่ะสุ่มท่าปักธงโอกาสห้าสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเว็บนี้มึงหน้าตาคุ้นๆมากเลยนี่มึงอันเดียวกันไหมเนี่ย มึงเจ้าของเดียวกันปะเนี่ยกับเว็บก่อนหน้านี้ชัวร์เลยผมว่าชัวร์เลยว่ะเจ้าของเดียวกันแน่ๆกูดูจากทรงแล้วเนี่ยชัดเลยหน้าตา interface ยู ไอ เหมือนกันเป๊ะ โอ้โห ไหนลองอันอื่นดิใช่ไหม หมื่นเพชรโอ้โหชัดเลยผมว่าชัดแล้วนี่มึงก๊อปเดียวกันมาปะเนี่ยถ้าไม่ใช่เจ้าของก็คือน่าจะก๊อปกันมาครับผมทรงอย่างนี้ครับซึ่งผมมั่นใจได้เลยว่าเว็บเว็บเนี้ยไม่ได้เลยเลยนะครับไม่ได้เลยเพราะว่ามันเหมือนกับอีกเว็บหนึ่งมากๆนะครับน่าจะเป็นเว็บที่สองที่เราสุ่มไปเหมือนเป๊ะนะครับโอ้โห ก็น้องๆนะครับน้องๆก็อย่าหลงมานะครับอย่าหลงมานะอันนี้เดี๋ยวผมจะแบบ skip เร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมองแล้วว่าเว็บเนี้ยเหมือนเว็บที่สองเลย อ่ะ หมุนเพลินไปหน่อย หมดเลย ตอนแรกกะว่าจะเหลือสักอันสองอัน หมดไปแล้วครับทุกคนกับเว็บสุดท้ายครับ เว็บที่สี่นั่นเอง สภาพ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมสำหรับการสุ่ม ไอ ดี ตามเว็บนะครับ นี่คือเว็บละห้าร้อยบาทเลยนะ ผมบอกให้ว่าแล้วถ้าสมมติว่าเป็นน้องๆที่เก็บเงินมาแบบเก็บเงินจากโรงเรียนนะทุกคนเข้าใจใช่ปะผมไม่อยากให้ทุกคนเอาเงินมาเสียกับอะไรที่มันเป็นการเดิมพันแบบนี้นะครับ แนะนำว่าถ้าอยากมีชุดดีๆนะครับ skin ปืนเท่ๆนะครับก็แนะนำให้เติมเองไปเลยแล้วกันนะครับหรือไม่ก็โปรโมทเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมเพชรนะครับผมที่เขาเรียกว่าเติมในราคาถูกแต่ได้เพชรเยอะนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ บี เอส เค Shop นะครับผม เป็นไง tie-in tie-in เฉยโอ้โหก็อย่าลืมไปเติมได้นะครับเติมได้ทุกเซิร์ฟนะส่วน วันนี้นะครับสรุปเลย สองพัน บาทไม่ได้อะไรเลยครับผม เหนื่อยใจว่ะแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าผมจะได้จากเว็บพวกนี้นะครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ออกอยู่แล้วนะครับมันได้ยากมากๆหรือแทบจะไม่ได้เลยส่วนเว็บไหนที่มันแจกจริงผมก็ไม่รู้หรอกว่าเว็บนั้นแจกหรือเปล่าแต่เว็บที่ผมสุ่มมาในวันนี้เนี่ยสี่เว็บเนี่ยไป search ใน Google มันขึ้นเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับผมก็แล้วแต่นะครับว่าใครอยากจะเดิมพันก็แล้วแต่แต่วันนี้ก็ไม่ได้เลยเลยนะครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ออกอยู่แล้วนะครับ
นี่เองอย่าเอาเงินพันห้ามาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย
วันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับส่วนอย่าลืมนะครับใครที่สามารถเติมโค้ดเพชรฟรีเนี่ยที่ขึ้นตามคลิปเราได้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างด้วยนะครับผมแล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์พี่หมูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะพี่หมูจะได้ถึงสองล้าน sub ไวๆนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู